สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมเองนะครับวันนี้พามาดูเมนูอาหารเช้าครับนี่ครับ ตับหวานครับผมแซ่บๆเลยวันนี้ มีผักครับ ข้าวเหนียวครับ มาเพื่อนผมมาชิมให้ดูครับ โอ้ไม่ได้กินนานแล้วตับหวาน อืมซีดไปรอเลย ขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะ มันต้องจิ้มมันต้องจิ้ม นี่ ไปครับ อืม อืม ตับหวานมาก สดมาก อืม อืม <coughs> อืม แซ่บครับเพื่อนแซ่บ อันนี้ผมสั่งแบบว่าไม่เอาตับแบบว่า เรียกว่าอะไรทำแบบสะดุ้งนะครับ ไม่ถึงคำว่าดิบแต่แบบสะดุ้งมา อืม พอดี แม่ค้าทำแบบสะดุ้งพอดีเลยหวานมาก อืม ครับ เมนูนี้ถือว่าผ่าน อืม อืม อืม
กินเก่ง
อืม อืมเพื่อน นี่ จัดไป อืม แซ่บครับเพื่อน โอเคครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วฝากติดตามช่อง YouTube ไทเพชรบูรณ์ channel นะครับฝากเข้าไปกด Subscribe ด้วยครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ